ครับวันนี้พี่ตู่กับเมนูยำไข่ต้มยางมะตูมนะครับกับเมนูบ้านๆแต่ อร่อยไม่ธรรมดาเลยนะครับเริ่มจากการต้มไข่ก่อนนะครับไม่เกิน6 นาทีครึ่งนะครับเราไปน็อกน้ำเย็นกันเลยนะครับเสร็จแล้วก็เราก็ไปทำด้วยกันเลยนะครับพร้อมแล้วทำกันเลยครับ ครับวันนี้พี่จะบอกเคล็ดลับทำยำไข่ยางมะตูมให้อร่อยนะครับเริ่มจากปลาหมึกนะครับวันนี้พี่จะมีปลาหมึกมีกุ้งแล้วก็มีหมูสับนะครับอันนี้พี่เริ่มหั่นปลาหมึกก่อนนะครับแล้วหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับไว้นะครับ ไม่ต้องหั่นละเอียดมากนะครับหรือก็ไม่ต้องหั่นใหญ่เกินไปนะครับประมาณที่พี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหั่นเสร็จแล้วจะพักไว้ก่อนนะครับมีทำสัก1จานก็สักตัวหรือ2ตัวก็ได้นะครับโอเคนะครับตามนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เอามาพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ไปทำว่าพี่ตู่จะทำอะไรต่อนะครับเอาวันนี้เริ่มจากหั่นปลาหมึกแห้งอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับถ้วยเล็กๆเนี่ยแหละครับเก็บไว้ทำเครื่องยำกันนะครับ เวลาเราจะยำอะไรก็ตามนะครับที่เป็นอาหารไทยๆเนี่ยครับก็ไม่พ้นหอมแดงนะครับเราก็จะซอยไว้สักถ้วยหนึ่งอย่างนี้นะครับซอยบางๆนะครับเท่าๆกันนะครับอย่างเงี้ย สักไว้สักถ้วยหนึ่งนะครับไอ้นี่ก็เราก็จะมาทำเป็นส่วนผสมของน้ำยำของพี่ตู่นะครับนี่ใช้หอมแดงซอยนะครับจะใช้ลูกเล็กก็ได้ลูกใหญ่ก็ได้นะครับแล้วแต่เราหาได้นะครับอันนี้พี่ตู่ใช้ลูกเล็กนะครับ นะครับมันจะได้หอมหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับเก็บไว้อย่างนี้ก่อนนะครับนี่เป็นอีกเครื่องยำหนึ่งนะครับมันจะมีทั้งกุ้งแล้วก็พริกขี้หนูซอยเอาไว้แล้วนะครับพริกขี้หนูนะครับเดี๋ยวเราก็ทำกันต่อเลยนะครับอันนี้ ครับอันนี้น้ำมันพืชนะครับพี่ตู่จะใช้สักประมาณสัก 4-5 ช้อนโต๊ะนะครับ เอาหอมแดงลงมาทอดนะครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะเครื่องยำพี่เดี๋ยวอันนี้พี่จะใช้การทอดเป็นหลักเลยนะครับอันนี้เห็นไหมครับหอมแดงที่เราซอยไว้ถ้วยหนึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยนะเห็นไหมครับ เราต้องหั่นให้พอบางๆเท่าๆกันนะครับเดี๋ยวมันจะสุกไม่เท่ากันนะครับแล้วเราก็ลงมาทอดไอ้นี่การทอดหอมแดงเนี่ยมันจะยากสักนิดนึงนะครับต้องคอยสังเกตสีของหอมแดงดีๆนะครับถ้าเกินไปกว่านั้นปั๊บมันก็จะไหม้แล้วมันก็ไม่กรอบด้วยนะครับต้องค่อยๆดูนะครับเปลี่ยนสีเอาสีตามพี่ตู่ที่เสร็จเลยนะครับแล้วมันก็จะเสร็จพอดีหลังจากที่เอาขึ้นมาแล้วนะครับระหว่างสีไม่เป็นน้ำตาลมากเกินไปนะครับถ้ามันน้ำตาลหมดเลยมันจะไหม้นะครับต้องคอยดูนะครับขึ้นมาให้มันออกน้ำตาลนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพี่ตู่จะทำให้ดูนะครับสีประมาณไหนแล้วก็ตักขึ้นตามพี่นะครับเราจะเป็นคนที่ทอดหอมแดงให้น่าทานเลยเห็นไหมครับเนี่ยแล้วอย่าไปเปิดไฟแรงนะครับมันจะไหม้ครับหอมแดงก็ต้องเปิดไฟไม่ต้องแรงมากนะครับอันเนี้ยเสร็จแล้วนะครับนี่ต้องช้อนขึ้นตอนนี้เลยนะครับเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมครับยังไม่ทันเป็นสีน้ำตาลดีนะครับต้องขึ้นมาระหว่างสีประมาณนี้นะครับสีของหอมแดงก็จะเสร็จสวยงามนะครับเดี๋ยวแบบนิดเดียวนะครับเดี๋ยวพี่ตัวให้ดูเนี่ยสีประมาณนี้เนี่ยพี่ตักให้ดู นี่นะครับดีใจว่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมาสุกข้างบนอีกนิดนึงนะครับต้องเผื่อสุกข้างบนด้วยนะครับนี่อยากจะโชว์ให้ดูอะไรอย่างนี้นะครับใช้หยาบสักนิดหนึ่งเอาโอเคแล้วครับเข้าที่แล้วเห็นไหมครับอย่า ตัก นานกว่านี้นะครับเพราะมันจะไหม้นะครับประมาณนี้เลยนะครับต่อไปเริ่มพี่ก็จะใช้กุ้งแห้งนะครับที่เรา มีไว้นะครับมาทอดหน่อยนะครับเพื่อให้กุ้งแห้งนะครับไม่ต้องไปตำนะครับอันนี้มาทอดเลยนะครับเพราะเราทำน้ำยำนะครับเห็นไหมครับกุ้งแห้งเราก็คอยสังเกตอย่าไปเปิดไฟแรงมากนะครับเดี๋ยวสีมันก็ตามที่พี่ขึ้นมาเห็นไหมครับออกมาเหลืองๆทองๆนะครับไม่ต้อง ให้มันนานไม่เกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะเกินกรอบนะครับประมาณนี้สีให้พี่ขึ้นมาประมาณนี้ดูตามพี่เลยนะครับสีของกุ้งแห้งก็เราก็มาทอดเหมือนกันนะครับเนี่ยเสร็จแล้วครับอันนี้ต่อไปก็ ปลาหมึกเห็นไหมครับปลาหมึกที่หั่นไว้เมื่อสักครู่นี้เอาไปลงไปทอดด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับปลาหมึกทอดลงไปนะครับปลาหมึกก็ต้องสังเกตดีๆเหมือนกันนะครับ เราทำสามทอดแล้วนะครับ ดังนั้นการทอดก็ไม่ให้ใช้ไฟแรงมากเห็นไหมครับพอปลาหมึกมันดูเริ่มแห้งแล้วนะครับเห็นไหมครับเราก็ตักขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็มาพักไว้ก่อนนะครับนี่ปลาหมึกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อั อันนี้ก็สำคัญแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเราจะใช้หมู สับที่เราเตรียมไว้อันนี้เราก็จะเข้ามาเขาเรียกว่ามารวนหมูนะครับ ที่ตู่จะมารวนหมูเนี่ยเรามารวนหมูกันอย่างนี้เลยนะครับรวนหมูนี่เราก็ ใช้น้ำเติมขึ้นไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้เนี่ยเติมน้ำนะครับ ลงไปในเนื้อหมู ถ้ามีน้ำซุปได้นะมันก็จะดีนะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะใช้น้ำเปล่าก็ได้นะครับ ที่ตู่มีน้ำซุปอยู่ก็เลยเอามารวนหมูสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาไปยำนะครับ ไม่ให้มันสุกเกินไปจนแข็งนะครับ เดี๋ยวสังเกตตอนที่พี่ตักขึ้นนะครับ หลังจากรวนหมูเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ เดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำยำกันต่อนะครับนี่กำลังรวนให้มันเข้าที่เลยนะครับ นี่รวนหมูนะครับ เดี๋ยวพอหมูเปลี่ยนสีสักนิดหนึ่งแล้วดูมันสุกทั่วกันแล้ว เราก็ตักขึ้นเลยนะครับ ครับพอหมูเรารวนประมาณนี้เสร็จแล้วก็ตักขึ้นเลยนะครับ เอามาพักไว้ก่อนนะครับ สีประมาณนี้ครับ เราเขาเรียกว่ารวนหมูนะครับ เพื่อไปทำเป็นน้ำยำต่อนะครับ เนี่ยแหละครับ ตามนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่สุกแห้งเกินไปเลยไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำตัวน้ำยำนะครับ เอาละครับ มาเริ่มทำน้ำยำก่อนเลยนะครับ พี่ตู่ใช้น้ำตาลทรายนะครับ สักประมาณสัก1ช้อนโต๊ะกว่าๆนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ แค่นี้แหละครับ ไม่ให้หวานเกินไป ถ้าใครชอบหวานก็ใส่ตามหวานเลยนะครับ แล้วก็เป็นน้ำปลานะครับพี่ตู่ใช้น้ำปลานะครับหาน้ำปลาหอมๆเลยนะครับ ครับ ใช้ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้นะครับ2ช้อนนะครับ ตอนหนึ่งยำของพี่นะครับ ดูตามนี้เลยนะครับ น้ำตาลสัก1ช้อน น้ำปลาสัก2ช้อนนะครับ จะเอาก็ได้นะครับ ครับ อันนี้ก็คือน้ำมะนาวที่เราบีบไว้แล้วนะครับ ก็สัก ใส่สัก 2-3 ช้อนก็ได้นะครับ แล้วแต่คน ทานนะครับว่าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มาก เปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะครับพี่ตู่ใส่สัก3ช้อนแล้วนะครับ3ช้อนโต๊ะนะครับ ครับคนให้เข้ากันนะครับ ให้ได้อย่างนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็พี่ตู่ก็จะใช้น้ำพริกเผานะครับ ใช้ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ แล้วก็จับมาละลายเข้าด้วยกันนะครับให้น้ำยำเราเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แบบนี้นะครับ ละลายน้ำพริกเผานะครับ ให้เข้ากันให้หมดก่อนนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูเนี่ยหั่นไว้ พอสมควรใส่ไปพอสมควรนะครับสัก1ช้อนหรือ2ช้อนแล้วแต่คนทานนะครับ มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับเราชอบเลยนะครับพี่ตู่ก็ใส่ไปแล้วก็จับมันคลุกไปด้วยกันกับน้ำยำเนี่ยไหมครับสีมันเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ ทำตามพี่เลยนะครับ ครับ พอยำเข้าที่กันแล้วพี่ตู่ก็จะใช้หอมแดงที่ซอยไว้ บ้างแล้วที่ไม่ได้ไปทอดนะครับเอามาใส่นะครับไปลงไปในยำน้ำยำด้วยเหมือนกันนะครับแต่ไม่ต้องมากเกินไปนะครับเพราะเรามีที่เราทอดไว้แล้วพอ สมควรนะครับแล้วก็เอามาผสมไว้นะครับเนี่ยนะครับใช้หอมแดงมา ผสมไว้ด้วยนะครับไม่ต้องทอดอันนี้ไม่ได้ไปทอดนะครับหั่นเอาไว้นะครับ นะครับทำตามนี้เลยนะครับ ครับอันนี้ก็หมูสับที่รวนเสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่ในขั้นตอนนี้เลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยคลุกกับไปในน้ำยำนะครับเนี่ยครับใส่พอสมควรนะครับใครชอบหมูมากก็ใส่ไปมากหน่อยก็ได้นะแต่ต้องดูนะครับให้มันเหมาะสมกับน้ำที่เรายำไว้นะครับถ้ามันใส่เยอะเกินไปน้ำที่เรายำไว้มันก็จะแห้งนะครับเพราะมันจะไปอยู่ในหมูหมดนะครับเอาแค่ประมาณที่พี่ตู่กะไว้ประมาณนี้นะครับให้พอสมควรนะครับเนี่ยเราก็เดี๋ยวขอชิมดูหน่อยนะครับว่าอ๋อโอเคเลยครับใช้ได้ละนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป จัดจานนะครับเดี๋ยวไปดูไข่ที่พี่ตู่ต้มว่ามันเป็นยางมะตูมไหมนะครับเอาละครับอันนี้ก็เสร็จแล้วครับน้ำยำ เอาละครับตอนนี้เราก็มาดูไข่ที่ต้มไว้แล้วนะครับว่ามันจะเป็นยางมะตูมไหมนะครับ6นาที30วินาทีของพี่นะครับแล้วก็ไปนอกกันในน้ำเย็นนะครับพอ นอกน้ำเย็นแล้วเรามาผ่ามันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับไข่ยางมะตูมพี่ตู่น่าทานมากเห็นไหมครับอย่าลืมเอาไปทำดูนะครับเสร็จแล้ว ที่เราทำน้ำยำแล้วก็มาราดอย่างนี้รอไปก่อนเลยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ เอาละครับน้ำยำพี่ตู่ที่ทำไว้เนี่ยนะครับเราก็มาไล่ใส่ให้หมดเลยก็ได้นะครับเพราะว่าพี่ตู่กะไว้1จานแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ยปริมาณ สำหรับ1จานนะครับกับไข่ ที่ ต้มไว้นะครับเนี่ยนะครับใส่ให้ ไปหมดเลยก็ได้นะครับเนี่ยนะครับหน้าตาก็จะน่าทานแล้วเห็นไหมครับเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ตู่จะเอา ปลาหมึกกับกุ้งแห้งที่เราเนี่ยในนี้พี่ตู่เอามาลงมาไว้ด้วยกันนะครับปลาหมึกกับกุ้งแห้งที่ทอดแล้วเนี่ยอันนี้เรามาใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะครับนะครับจำได้ไหมครับมีทั้งกุ้งแห้งที่ไปทอดแล้วแล้วก็ปลาหมึกที่ทอดแล้วเนี่ยอันนี้เราก็มาโรยหน้านะครับใครที่ชอบทานปลาหมึกกับกุ้งแห้งเนี่ยเวลาเราทำยำไข่เนี่ยที่ขาดไม่ได้ก็กุ้งแห้งแต่พี่ตู่ใส่ปลาหมึกไปด้วยมันจะทำให้อร่อยมากขึ้นนะครับอันนี้ก็หอมแดง ที่เอาไปเจียวไว้แล้วนะครับอันนี้ก็จะได้ความหอมแล้วนะครับที่เราเจียวไว้แล้วนะครับหอมแดง นะครับ ให้มาใส่ในขั้นตอนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเราจะมีหอมแดงที่หั่นสดๆกับหอมแดงที่เราไปเจียวไว้นะครับมันเป็นหอมเจียวนะครับเอามาโรยหน้าเลยนะครับโอ้น่าทานมากเลยครับเมนูนี้เห็นไหมครับใส่เยอะได้แล้วครับพริก ขี้หนูซอยนะครับอันนี้เราก็จะเอามา โรยหน้าหน่อยนึงนะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนแล้วก็อร่อยกับคำว่าเมนูยำนะครับ เราก็จะทำยำแบบไทยๆเลยนะครับ หน้าตาก็น่าทานแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ครับต้องขอบคุณที่ติดตามรายการนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้พี่ตู่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อทำคลิปต่อๆไปให้พวกเรานะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ